สุดไหนปะจะเอามาใส่ใหม่ผู้นี้ว่าลูกใส่งามเนาะเลื่อนหาเลื่อนหาเลื่อนจังไดก็บ่พอประเดี๋ยวแทมันเป็น AI
แมนค่ะ
ครับแต่ว่าก็บ่ว่ากันขอแค่อยู่ในความเหมาะสมนะพี่น้องเนาะมื้อนี้อีแม่อีพ่อเพิ่นอยากฟังเพลงผลงานเพลงครู
เพลงหยังคะพ่อ ขอเพลงซาเถอะ
เอาเพลงช้า
เอาแบบสูง
ๆฮะ
เอาเพลงช้าที่สูงที่สุดในประเทศไทย
คำสัญญาฟ้าหลังฝน สุดบ่
สุดค่ะ
โอเคคำสัญญาฟ้าหลังฝนละกะ เพลงครูลู่นั่งอัวกันแล้วกันครับอยู่ใน รูปแบบของเสียงวิหกนะครับ
อันถ้าเสียงมันไหลก็ให้มันไหลไปเลยค่ะ เพราะว่า
อ้าว
หนูก็บ่รู้ว่า เสียงมันสิออกมาเบิดบ่เพราะว่าหลายอิ่มแห้งหลายจุก
อ้าวไปกินอีหยังจะสิมาอิ่มมาจุกกระดอดแท้
ลาไปกินตำบักหุ่งไม่ใหญ่ตู่
ไม่แง่ตู่มาอยู่ตีมือนี่
มาจ้า
ใส่มึงกันนะครับเมืองดู แม้มันไข่อีหลีว่ามันเอื้องหน่อย
อันพ่อ
ฮะ
หนูไปขี่ออกเลยเด้เทื่อนึง
ขี่ก็ไปหาว่าพี่น้องฟังเนาะ
เอา
เป็นควันนี้เป็นน้ำแล้วลูกเนี่ย โอ้พ่อกับลูกพ่อปันกันยังไง ผลงานเพลงครับ ประกอบ The Musical กูลูนางอ้ว ฟ้ามืดเมฆฝนบ่โดนก็สาง ฟ้าสดใสสว่างกำลังจะคืนมา อยากให้หาเขาตอนนี้เป็นคือจังกับฟ้า อยากให้ฮักอ้ายกับน้องลาคือฟ้าหลังฝน เจ้าสิเข้าผ้าขวัญปอนไข่เป็นของผู้อื่น หากเขาที่เคยหวานชื่นคงจบลงหน้ามน อยากหยุดเวลาเอาไว้ เพียงแค่เฮาสองคนฟ้าสิลวงดินลงบ่สนบ่ยอมให้หน้ามน ไปเป็นของใคร สิพาเจ้านี้ตอนเข้าพิธีก่อนเขาสิป้อนไข่สัญญาสิพาหนีไกลไปที่มีแค่เฮาสอง เบิดชีวิตอายสิ่งที่ต้องการนั้นคือน้องสิบ่ยอมให้เจ้าแต่งดอง เป็น ของตัวเอง อัว นี่ไปรับอายสนออัว ไปบอกที่มีตาเฮาสองคน หนีไปให้ไกลสุดๆเนาะอัว
น้องสิหนีไป ไปอยู่กับอายขอเพียงมีสองเฮาสิบ่ยอมไปเป็นของเขา สิบ่ยอมให้เขาป้อนไข่เมื่อชีวิตน้องนี้ ยก ให้อายคนที่สิเขาพักขวัญป้อนไข่ คืออายคนเดียว
สำหรับฤดูกาลปีที่ 6 ครับ ฝาก The Musical Show เรื่อง อุตสาหมารถครับ นักอุตสาหครับพี่น้องครับพี่ดีครับ สิพาเจ้านี้ก่อนเข้าพิธีก่อนเขาสิป้อนไข่สัญญาสิพานี้ไกล ไปที่มีแค่เฮาสอง เบิดชีวิตอายสิ่งที่ต้องการนั้นคือน้องสิบ่ยอมให้เจ้าแต่งน้องเป็นของผู้อื่น
น้องสิหนีไป ไปอยู่กับอายขอเพียงมีสองเฮาสิบ่ยอมไปเป็นของเขา สิบ่ยอมให้เขาป้อนไข่เมื่อชีวิตน้องนี้ ยก ให้อายคนที่สิเขาพักขวัญป้อนไข่ คืออายคนเดียว